ผมไม่เคยมีเรื่องอะไรขัดแย้งกับคุณสนธิ ลิ้มทองกุลนะครับ เพียงแต่อยากยกสิ่งที่ท่านพูดว่าขาดเหตุผลอย่างไรบ้าง
อเมริกาที่ผมอยู่ณวันนี้ไม่ใช่อเมริกาอีกต่อไปแล้ว รถจอดอยู่ก็มีคนไปทุบกระจกเพื่อขโมยของในรถ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมครับ คนที่ซื้อรถในอเมริกานั้น เวลาจอดอยู่เขาจะไม่ปิดกระจก เขาเปิดหมดเลย เขาบอกมึงจะเอาอะไรเอาไป
กรณีนี้ฟังดูเลวร้ายเหลือเกินนะครับ แต่ที่จริงไม่ว่าที่เมืองไทยหรืออเมริกาเราจอดรถไว้จะต้องปิดกระจกนะครับ เพียงแต่ว่าในรถต้องไม่มีอะไรให้เขาเห็นว่าสามารถจะขโมยเข้าไปได้ เขาจะไม่ทุบกระจกหรอกครับ อย่างเช่นกรณีดาราท่านนี้เห็นไหมครับ ก็วางอยู่ด้านหลังโจรเห็นครับ เขาเลยทุบรถ
ร้านสะดวกซื้ออย่างเช่นวอลกรีนเนี่ยปิดไปเยอะแยะไปหมด คลิปเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไอ้พวกคนอเมริกันผิวดำคนฝรั่งเข้าไปแล้วก็ไปหยิบข้าวของใส่กระเป๋าแล้วเดินออกไป Security Guard รปภยืนดูเฉยๆไม่ทำอะไร
กรณีวอลกรีนส์เนี่ยครับ คุณสนธิคงไม่ได้อ่านให้ละเอียดนะครับว่าอันที่จริงเขาปิดสาขาที่ไม่ค่อยทำเงินครับ ไอสาขาที่ถูกปล้นก็มีอยู่นิดเดียวเองครับ สาขาส่วนใหญ่ก็ยังเปิดอยู่ อันนี้เสพข่าวจากท่านสนธิต้องใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับอย่าลืมดูข่าวที่ผมแนบมาให้นะครับ
คนเอเชียยืนอยู่หัวมุมถนนแกรนด์ซานฟรานซิสโกอาม่าคนหนึ่งถูกคนต่างชาติทุบหัวจนเข้าโรงพยาบาลแกฮึดสู้แกเอาไม้หน้าสามไปตีไอ้นั่นคน
ที่คุณสนธิพูดฟังคล้ายจริงมากเลยครับ สถิติการทำร้ายคนเอเชียเพิ่มขึ้น ห้าหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในซานฟรานซิสโกนะครับ จากตัวเลข เก้า คนเป็น หกสิบ คน ทั้งที่ประชากรในซานฟรานมีเกือบ เก้าแสน คน คือน้อยมากเลยครับ แต่ตีข่าวซะเยอะแยะเหยื่อของชาติพันธุ์ในอเมริกาเนี่ยครับ คือคนผิวดำครับ คนเอเชียได้รับผลกระทบน้อยมาก แต่ที่ผ่านมาคนเอเชียอาจจะเสียงดังครับ ก็เลยดูเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่
คนไร้บ้านเต็มไปหมด คนไม่มีบ้านอยู่จนกระทั่ง
ในอเมริกามีคนไร้บ้านเยอะจริงครับ มีตั้ง ห้าแสนกว่าคน เทียบกับในเมืองไทย ซึ่งผมเคยเป็นประธานมูลนิธิอิสระชนที่ช่วยคนเร่ร่อนนะครับ มีไม่ถึง ห้าพัน คนหรอกครับ แต่ ห้าแสนกว่าคนในอเมริกานั้น เทียบเท่ากับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงภาพรวมแล้วเนี่ยอเมริกามัน fuck up จริงๆน้องบีขอประทานโทษมันไม่มีคำพูดไหนจะอธิบายสถานภาพอเมริกาได้ดีเท่าคำพูดผมอีกละ
ประเทศไทยอาจจะดูเหมือนมีอาชญากรรมน้อยกว่าในสหรัฐอเมริกานะครับ ทั้งนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีการไปแจ้งความครับ ถ้ามีการไปแจ้งความเหมือนในอเมริกาก็จะมีสถิติที่ใกล้เคียงกันครับ กรณีนี้การไปแจ้งความก็เหมือนไอซ์เบิร์กภูเขาน้ำแข็งที่เรามองเห็น ไอ้ส่วนที่มองไม่เห็นที่อยู่เบื้องล่างมีอีกมหาศาล อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในการอ่านค่าสถิตินะครับ ตัวเลขทางสถิติอีกอย่างหนึ่งที่คุณสนธิต้องเรียนรู้นะครับ ก็คือว่า ในเมืองไทยมีคนคุกน้อยกว่าในอเมริกาเป็นเท่าตัวเลยครับ บางคนบอกว่าเห็นไหมที่อเมริกามันแย่ แต่อันที่จริงเนี่ยครับอเมริกาก็กวาดเก็บคนผิดอยู่ในคุกครับ ไม่ได้อภัยโทษออกมากันง่ายๆ ยุคนี้เป็นยุคสงครามข่าวสารนะครับ เราฟังใครก็ตาม ต้องใช้วิจารณญาณโดยเฉพาะ พวก IO ของจีนเนี่ยครับ มักจะพยายามที่จะมองประเทศอื่น โดยเฉพาะประเทศตะวันตกในแง่ลบสุดขีด เราต้องใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ